ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ผ้าเข้ามาใหม่ค่ะเป็นงานโปรนะคะ ผ้าเดือนนี้ดีดตัวแล้วค่ะคุณแม่ไปหาผ้า ค่ะผ้าดีดตัวขึ้น50 บาททุกผืนเลยค่ะ ค่ะเพราะว่าเหมือนคุณแม่เคยบอกนั่นแหละค่ะถ้าออกพรรษามาผ้าจะดีดตัวขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ เขาจะหาผ้าไหมค่ะหาผ้าไหมไปเทศกาลเป็นงานเหมือนงาน ไอ้ช้างนี่แหละค่ะก็พ่อค้าแม่ค้าก็ ค่ะเดินหาซื้อผ้าไหมเข้าไปในงานกาชาดงานช้าง ค่ะผ้าดีดตัวขึ้นแล้วค่ะ ราคารอไอ้1,600 บาทนะคะวันนี้ค่ะมีอยู่ได้มา10 ผืนค่ะแม่ได้มา10 ผืน 1,600 บาทค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลาย เป็นลายแมงมุมก็เรียกค่ะลายดอกมะลิก็เรียกนะคะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะเป็นพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,600 บาทค่ะเป็นงานผ้าไหมนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะลายนี้ลายเก่าลายโบราณลายสวยนะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกคือหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะไหมสองเส้นตีเกลียวใส่กันแล้วก็มาสอดแซมนะคะนี่ค่ะลายๆค่ะ มองเห็นนะคะแม่ซูมกล้องใส่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทผ้าสามตะกอวันนี้ค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,600 บาทคุณแม่พูดผิดขออภัยตรงไหนก็พูดผิดขออภัยนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายดอกมะลิค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะเพราะว่าภาพกล้องของคุณแม่ก็เหมือนคนนั่นแหละของเก่าค่ะมันจะ ไม่มี iPhone ในแพ็คใช้ค่ะ ค่ะมีแต่กล้องตัวเดียวนี่แหละค่ะคุณแม่ใช้มาตลอดค่ะ 1,600 บาทนะคะเป็นงานเข้าใหม่อันนี้ลายค่ะลายขอค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะ หนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทเป็นงานเข้าใหม่ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะลายขอค่ะขอขั้นนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของไหว้ของขวัญก็ เหมาะสมนะคะเพราะว่าออกพรรษานี้ค่ะเป็นงานรับไหว้เยอะนะคะ 1,600 บาทค่ะมีแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์นี่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็ลายนี้ก็เป็นลายดอกมะเขือสีเทาพื้นผ้าเป็นสีเทาค่ะ ค่ะส่วนมากก็หมุนไปเวียนมานี่แหละค่ะเป็นลายเก่าลายเดิมก็มีอยู่หลายครั้งหลายบ่อนบ่อยอยู่นะคะเพราะว่าช่างมัดหมี่ก็วนไปเวียนมาค่ะก็เอาลายค่ะ ค่ะเพียงแต่แตกต่างเป็นสียื้อไอสีพื้นย้อมนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสีอันนี้ค่ะ ค่ะเป็นสีฟ้าค่ะไอเป็นสีมุกเทามุกค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางผ้าไหมสามตะกอเลิศหรูดูเด่นเป็นงานเข้าใหม่ถ้างานเข้าใหม่ คุณแม่ก็จะมีอยู่ที่1,600นะคะ ค่ะผ้ารอบนี้เริ่มดีดตัวแล้วค่ะเขาบอกมาค่ะเขาบอกทาง ร้านเขาแกล้งคุณแม่มาค่ะผ้าเริ่มดีดตัวค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะนี่ก็เป็นหมี่ขอขั้นนะคะเป็นพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะยาว2กว้าง1ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากของไหว้ก็เหมาะสมอยู่นะคะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะคุณแม่ได้มาหลายผืนอยู่ค่ะช่วงนี้ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะคุณแม่ก็ ช่วงนี้ถ้าผ้าดีดตัวเนี่ยผ้าหลุดจำนำจะไม่ค่อยมีเยอะนะคะบางทีก็นานๆมีเป็นเที่ยวค่ะ ค่ะเพราะว่ามันจะไม่เหลือพ่อค้าแม่ค้าเขาไปซื้อที่หน้ากี่ค่ะเขาเรียกว่าผ้าหน้ากี่เขาจะตัดขายทอได้2-3ผืนแบบนี้ พ่อค้าแม่ค้าเดินซื้อตามที่ บางทีเขาก็ไม่มาเอาที่ร้านค่ะเขาจะไปเอาที่หน้ากี่หน้าทอค่ะเขาเรียกหน้ากี่นะคะ ค่ะตรงที่พวกแม่บ้านทอนะคะเขาจะเดินซื้อเขาจะไปหาเอาแบบนั้นแหละค่ะเพราะว่ามันมาต่อมือกับพ่อค้าคนกลางก็อยู่ที่กำไรผืนละ50 บาทต่อกันอย่างละ50ถ้าเขาไปเอาผ้าหน้ากี่ก็เหมือน1,600แบบนี้เขาก็ได้1,500ค่ะคุณแม่ก็เอามา1,550มันจะอยู่ที่คนละ50 บาทแบ่งครึ่งกันค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ได้พามา1,550คุณแม่ก็มาปล่อย1,600ถ้าเขาไปเอาหน้ากี่เขาก็ได้1,500ค่ะ แต่คุณแม่ไม่ได้ไปมันเอาไม่ทันเขาหรอกค่ะ ค่ะเอาไม่ทันก็ ราคา40-50 บาทเราก็ต้องจำยอมค่ะอันนี้ก็ลายโฮนประยุกต์นะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นลายโฮนนะคะ 1,600 บาทผ้าหนานิ่มแน่นค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ผืนนี้หนามากค่ะเหมือนไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะหนาตึ๊บเลยค่ะคุณแม่จับขึ้นรูนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมีหน้านางเจจัวด้วยค่ะ ค่ะเป็นหมาเป็นหมี่โฮนนะคะพื้นผ้าออกโทนเป็นสีม่วงไอชมพูนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะผืนนี้ค่ะสวยค่ะเนื้อผ้าหนาด้วยค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะลายโฮนค่ะผืนนี้ค่ะมันจะแจมกันมาค่ะพวกนี้ค่ะ ผ้าพวกนี้คุณแม่ไม่ได้ไปเลือกหรอกค่ะเขาจะคัดไว้เลยค่ะคุณแม่วันนี้มี10ผืนมี20ผืนค่ะ คุณแม่ต่อไปนี้จะไม่ค่อยมีผ้าหลุดจำนำนะคะเพราะว่า มันเป็นเดือนที่ออกพรรษาและมันเป็นเดือนที่ใช้งานผ้าไหมค่ะผ้าไหมค่ะจะ เอาเขาจังทีเขาก็ซื้อไปให้รับไหว้ค่ะ ค่ะทางสุรินทร์ถ้าแต่งกันเนี่ยค่ะงานแต่งจะใช้ผ้าไหมเยอะนะคะเพราะว่าบรรพบุรุษทางฝ่ายชายจะเรียกเอาผ้าไหมนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะอันนี้ลายสวยนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่ถ่ายคลิปแต่เช้าหน่อยค่ะถ่ายแล้วก็คุณแม่ก็จะไปวัดค่ะไปทำบุญเพราะว่าคุณแม่ไปวัดทุกวันค่ะ อันนี้ลายนพเก้าค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะเป็นสีเทามุกนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลือดหรูดูเด่นค่ะ 1,600 บาทค่ะ งานเข้าใหม่นี่จะ 1,600 บาทถ้าเพราะว่าคุณแม่ก็มา 1,550 คุณแม่ก็บวก 50 บาทปลาทูเข่งหนึ่งเท่านั้นแหละเหมือนคุณแม่พูดนั่นแหละค่ะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่จะ 1,600 ค่ะคุณแม่ก็จะบวก 1,600 บาทนะคะ 1,600 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลือดหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ 1,600 บาทนะคะสีเทามุกค่ะสวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะนี่ก็ 1,600 บาทนะคะผ้าสามตะกอแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะอันนี้ก็ลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะท่านจะไปออกงานค่ะวันศุกร์ก็เป็นผ้าวันศุกร์ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะคุณแม่ให้ add ไลน์กับคุณแม่นะคะ add ไลน์เพราะว่าเราจะได้ส่งภาพให้ดูทางไลน์ท่านทักมาผืนนี้ไหมโอเคไหมถูกต้องกันไหมค่ะ ค่ะถ้าโอเคถูกต้องกันท่านไลน์ที่ท่านทักมาเราก็ ถามกลับตอบว่ารับไหมถ้ารับก็คือคุณแม่ก็ ส่งหมายเลขบัญชีให้โอนเงินแล้วก็เตรียมของส่งให้นะคะ ค่ะการซื้อขายคุณแม่บอกชัดเจนแล้วนะคะ ค่ะ add ไลน์ค่ะ ID ไลน์เป็นเบอร์โทรนี่ก็เป็นหมี่คั่นแบบไหมเป็นหมี่โฮนนะคะเป็นผ้าคั่นค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะอาจจะมีช่วงนี้ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเที่ยวต่อไปอาจจะได้ 1,700 ค่ะเพราะว่าเป็นมาไอเขาส่งไลน์มาแล้วค่ะผ้าดิดตัวขึ้น50 บาทค่ะ ค่ะเหมือนคุณแม่บอกคุณแม่ก็เคยบอกลูกค้าอยู่ค่ะเพราะว่า ค่ะถ้าช่วงออกพรรษานี่ค่ะผ้าจะดีดตัวค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะเลือดหรูดูเด่นค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ 1,600 บาทนี่ก็ลายสวยค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะดอกราวดีนะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะเป็นม่วงชมพูค่ะพื้นผ้าค่ะ ค่ะสวยค่ะนี่ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ผ้ามันจะหนานะคะ เพราะว่าเอาสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะหมุนเกลียวนี่มันจะใช้ไอ มาเขาจะใช้ไหมสองเส้นหมุนใส่กันค่ะแล้วก็มาสอดเส้นใส่กันแบบนี้ค่ะมันจะหนาค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะวันนี้ได้ผ้ามา10 ผืนเนี่ยเขาส่งมาให้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีผ้านะคุณแม่เขาก็ส่งไลน์มาตลอดค่ะ ค่ะหลุดจำนำไม่ค่อยมีค่ะคุณแม่จะขายแต่ผ้าพวกนี้แหละ ค่ะเพราะว่าลูกค้าของคุณแม่ก็มีแต่พวกพื้นบ้านค่ะไม่มีลูกค้า PIE เหมือนคนอื่นเขาค่ะมีแต่ลูกค้าแบบ เป็นพื้นบ้านค่ะ ค่ะชาวบ้านเราธรรมดาทักซื้อทักหากันค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ add ไลน์กับคุณแม่นะคะ ค่ะท่านไหนอยากได้1,050ก็มีของอยู่นะคุณแม่จะไม่ปนกันมันจะมีชุด1,550แล้วก็ชุด1,600ค่ะชุดนี้1,600นะคะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ